ขอให้หาเขาสูงขึ้นคือจังบั้งไฟ ให้ความหลักผาแดงนางไอ สูงยิ่งขึ้นไปคือบั้งไฟลาน ยะสะเล่นหลายหลายไฮโลกลุ่มไก่นานา
อ้าว
ยะสะกินหลายแล้วเหล่าเบียร์นานาเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อกับข้าวเด้อครับเด้อ
กำลังจะไปซื้อเบียร์2 ขวด
เอา <laughs> พูดว่าท่านขาดคำ
ขอบคุณมาก
คร
ขอัให้อยู่ดีมีแหง
บพอกัน ครับผม
หล่อ
ป้าที่รักที่สุดก็คืออยู่ตั้งแต่น้องดิวเด็กๆตัวเล็กๆตั้งแต่เล่นไพ่เล่นกุ้งไก่ไฮโล
ตาละบาท
แมนครับไปครับรถดีๆมีเท่าไหร่บิดให้สุด
บ่ให้ผู้ใดแข้งโอแซง
ครับ
มวนบ่นี่
ไปซื้อหยัง
มวนบ่นี่
ไปซื้อเบียร์
ไปซื้อเบียร์ กินหมูจุ่ม
ซื้อแค่นี้เด้ออันนี้เอาไว้
ไปซื้อหมูจุ่มซื้อหมูจุ่มมาแล้ว
ครับ
บ้านนี้ไปกินน้ำบ่
ผาแดงผาแดงมือนี้เป็นยังไงอ่ะ
ผาแดงผาแดงหล่อผาแดงหล่อ
คอมเมนต์ผาแดง ผาแดงหล่อใจดีไหมครับ
หล่อใจดี
มาที่ไรให้ตลอดไหม
ใช่ ผาแดงหล่อ
ไปไปไปเพราะต้องรับรถไปไปไป
เขาก็อยากถามไงอ่ะก็
น้องดิวน้องดิวน้องดิวตั้งแต่เด็กเป็นคนน่ารักไหมครับบอกแฟนคลับนะ
น่ารัก
เอาดีๆ
น่ารักที่แรกไม่น่ารักขโมยแม่ไปเล่นไพ่
แล้วเล่นกุ้งไก่ <laughs> ขโมยตังค์แม่1,000ไปเล่นกุ้งไก่ทุกคน
แล้ว อะไรจะเกิด
สมัยก่อนวีรกรรม ไปพ่อกัน
รักเหมือนเดิม
รักตลอดครับดูแลัเบาหวานด้วยนะ
คร บ ค่ะ
ระดับน้ำตาลด้วยนี่บ้านมา บรรยากาศ จุดบั้งไฟจุดบั้งไฟ จุดบั้งเอ้านี่ไงอันนี้คือใครครับนี่
อันนี้คือไอ้ลูกไอ้อ้อมเนี่ยแฝดนี่แฝดหญิงแฝดชาย
อันนี้ผาแดงนางไอ ตัวจริง
นี่แฝด แฝดหญิงแฝดชายขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
กินหนมครับอ่ะ ครับชื่ออะไรครับนี่
JR
JR กับอะไรครับ
เอวาสวัสดีค่ะสวยๆลูก
เอวา โตขึ้นให้สวยๆเป็นนางไอ่นะคะ
เอาย้ายไปถาม
เฮียแล้วนั่นน่ะ
เอ้ยมันหล่นแล้วคะ
เฮียแล้วนั่นน่ะ
มันหล่นแล้ว
โอ้ยของเอสหน่อยนี่ละล้น
ให้เก็บไว้ ขอบคุณครับนี่ อันนี้ก็พี่ที่อยู่บ้านเดียวกันพี่น้อง กินหนมครับ ผาแดงเป็นยังไงมือนี่
ว่าหนึ่งก็จะเห็น
ผาแดงเป็นยังไงเอาคอมเมนต์ผาแดงนี่ผาแดงรอบอ
รอ
หักหลาย สุขภาพแข็งแรงนี่คุณป้า
ว่าหนึ่งเห็นขี่มาอยู่บังอยู่หันบานนี้มาหอดพี่แล้ว
ใช่ครับผาแดงเป็นยังไงครับแม่มือนี่
โอ้ยสุดยอด นางไอ้ก็งาม
ครับกินข้าวแรง
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ
โอ้ เอาเห็ดไปกินบ่ได้ดมได้เห็ดละโงกมากันละเอาไป
กำลังใจ เอามีเห็ดละโงกยื้อใส่
แกงบ่ เนี่ยกำลังอูอยู่
เข้ามาพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงให้
มาเอาเห็ดละโงกให้ผาแดง
ให้น้ำใจกับมีน้ำใจด้วยกัน
ขอให้หาเขา
เนี่ยใหญ่เดียว
สูงขึ้นคือเห็ดละโงก
อันนี้แม่นบักม่วงกวน
โอ้โห บรรยากาศมันได้พี่น้อง นี่ละชีวิตบ้านๆเนาะ เดี๋ยวไปเอาอะไรนะรอดูเห็ดละโงกนะครับ
ได้งามๆอยู่
จ้า
แต่ว่าคุณดิวต้องไปอู้ไปแกงเอาเด้อ
ครับ
มันฮ้อนเนี่ยไงที่หาแนวใส่ให้พุ่นน่ะ
อ๋อนี่
เห็ดละโงกยางงามเลย
เดี๋ยวยายจังยางเอาไปให้อยู่บ้าน
เออเดี๋ยวจะไปไม่ใช่แตน
ว้าว
จ้า ฮั่น
ขอบคุณครับอู้มีเห็ดปวกด้วย
จ้าขอบคุณ เออบ่มีแต่เห็ดละโงกเออจ้าขอบคุณหลายๆเออ
ขอบคุณครับสุขภาพแข็งแรง
เออเออเออ
เด้อครับสุขภาพแข็งแรงเด้อ
คือกันคือกันเดี๋ยวสิไปเทให้เออคือกัน
ครับ หักคือเก่า ไปเด็กๆไป บ้านพี่ดิวเด็กเด็กเยอะมาก เจอกันครับเจอกันปีใหม่นะปีหน้าฟ้าใหม่ผาแดง มวน ไอ้ผาแดงถึงบ้านแล้วทุกคน นี่คือ บ้านอ้ายผาแดง อู้บรรยากาศ โอ้ ผาแดงยางเลาะบ้านพี่น้อง ไอ้ผาแดง สวัสดีครับ หัวตะมะตะเฮ
มวนมา
มวนอากินหนมกินหนม
ไฟติเนี่ย
มูดบังไฟ
ปาดโถ่
ผาแดงใจอัน
รอครับติบ่เนี่ย
ใจขากับเข่า
ผาแดงผาแดงคือผาแดง
ผาแดงเป็นยังไงผาแดงเป็นยังไงมื้อนี้ คือรอเหรอครับโอ้โห
ไปทุกที่เลยติเนี่ย
เอากับข่าวแรง
ฮะ
กับข่าวแรง หัวตะมาครับหัวตะมา
ผมก็เลยงานนี่แหละ
ลุงป้าป้าพี่น้องคนบ้านเดียวกัน นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผาแดงเอาเฟียงให้งัวก่อนเพราะว่าไอ้ มือนี้บ่ได้เลี้ยงงัวพี่น้อง ก็เลยเอาไว้ในคอกเดี๋ยว เลี้ยงให้งัว น้องวัว กินไป อ่ะ ไม่กินอ่ะ เดี๋ยวผาแดงเอาเฟียงให้งัว อ่ะ นี่ ไอ้ผาแดง ป้าไอ้รอบอ วันนี้ไอ้รอบอ นี่แหละพี่น้องเห็นบอ ตังงัวกับงามเห็นบองามถูกโต1 2 3 4 5งัวไอ้ นี่แหละคอกงัวบ้านอ้ายพี่น้องไป พาเลาะบ้านบรรยากาศ บ้านๆ หนูถ่ายไกลๆลูกถ่ายแบบเอาวิว เสียงพ่อมันกังวาน เด็กน้อยเห็นอย่างนี่ เด็กๆทำอะไรครับส่องไป โอ้โห สวัสดีครับ
คือจะงานมาลงจากมาเลยตีนี่
ลงจากมาเลยทำอะไรครับนี่
เล่นเบบี
ดูของเล่นสิ
เล่นเบบีรู้จักไหมอันนี้ผาแดง รู้จักผาแดงไหม
คืออะไร รู้จักไหมผาแดง
แทนคุณรู้จักผาแดงไหม
ผาแดงนี่คือใคร
ฮะ
พี่ดิว
เออนี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่ นี่ผาแดงคือใครครับ
ผาแดงคือใคร
พี่ดิว
พี่ดิว นี่โตขึ้นต้องเป็นผาแดงเด็กเจนอะไรเนี่ยเด็กเจนซีมาอัลฟา พี่ดิวหล่อไหมวันนี้อ่ะพี่ดิวหล่อไหมครับ
คนที่ได้เป็นผาแดงต้องหล่อสุดนะรู้ไหม
ใช่
เด็กๆรู้ไหมนี่
ใครหล่อยกมือขึ้น
ฮะ
เออ
ใครหล่อยกมือขึ้น
ใครหล่อยกมือขึ้น
ฮะ
เออ เอ ใครหล่อยกมือขึ้น เออเจ้าขุนแทนคุณ อันนี้ชื่ออะไรครับ
เราอะไรนะลูกกัปตัน
กัปตัน
น้องพ
น้องีพี
น้องพี่
พี่พัตเตอร์
พอตเตอร์เนี่ย
พี่
โตขึ้นต้องเป็นผาแดงนะครับ
ใครหล่อ โอ
ใครห้ล่อสุด ใครหล่อสุดใครหล่อสุดในที่นี้
เห็นแต่เขาเอาคลิปลงค้นกับหลายขากหลายเนี่ยโอ้
เด็กๆ ใช่คนเยอะมาก
แต่ยุที่ก็ห่อนแพงแล้วนุ้ย
คนเยอะมากพัตเตอร์อายุเท่าไหร่ครับนี่10 ขวบ
บ่ไหนแล้วลูก
อยู่ป.ไหนแล้ว
ขอลองใช้ฟีนิกซ์วิงหน่อย
พี่ดิวมีเกมให้เล่นปะไปเล่นเกมกันมาเล่นเกมกันก่อนเร็ว
มาข้างล่างนะ
เร็ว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 
ตอบคำถามเรื่องอะไรก็ได้
มาเล่นเกมตอบคำถามกัน มาเล่นเกมตอบคำถามกัน
ตอบได้นะ ตอบให้ได้นะรู้เปล่า
นี่ เร็วเร็วเร็วมาต่อคิวเร็ว
เร็วเร็วเข้าแถวกันละ
ต่อคิวก่อนต่อคิวก่อนคนแรกแทนคุณนะครับผาแดงปี 2500 น่าจะประมาณ 2580 นะครับ
อ่า
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ผาแดงครับ
โอ้โห
เฮียมาและบ่เนี่ย
ครับโตขึ้นอยากเป็นผาแดงรับไปเลยนะครับ
ว
กำลังใจิจาก พี่ผาแดงรุ่นที่1ส่งต่อให้น้อง500 บาทครับ
<laughs>
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับอะไรครับ
ผาแดงครับ
โอ้โห
อ่ะเล
รับไปิเลยครับผาแดงคนต่อไป
ศ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับผาแดง
ผาแดง
อ่า
เสียงดังๆนะโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ผาแดง
โอ้โห
อ่า
เสียงดังฟัง
เสียงดังมากครับรับไปขอบคุณครับ โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ผาแดงครับ
โอ้
โอ้
ครับผมทำไงครับผาแดงโอเค โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ ผาแดงบอกงี้โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ ผาแดง ผาแดงไหม คนนี้เพิ่งหัดพูดคนนี้เพิ่งหัดพูด ใช้ตังค์เป็นไหมครับ ครับเจอกันขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากนางไอ่กลับแล้วขอบคุณครับโตขึ้นอยากเป็นอะไรเนี่ยยังไม่ได้คำตอบเลยครับ
อืม ผาแดง
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ หอมแก้มผาแดงเลย ระหว่าง2ใบ 4 5กับ5ใบเอาไหน อันนี้หรืออันนี้
อืม
อ่ะให้เลือกครับ
เอา
โอเคเอาฝั่งนี้เย่ฉลาดสุดๆเลยเย่ตบมือตบมือทุกคน น้ำหอมโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ เอาคนนี้อยากเป็นเศรษฐี โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นตำรวจ
เอา อ่ะ ทำไงรับเงินจากผู้ใหญ่
สวัสดีสวยๆก่อน
อ่ะ
สวัสดีสวยๆ
ว่าทำไงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย
เอากี่ใบอ่ะหยิบเอาเลย ใบเดียวโอเค เย้ นี่ คนสวยคนต่อไปคนนี้โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ อยากเป็นนางไอรับไปเลย500 บาท ขอบคุณค่ะเย้ อันนี้โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
โอ้ยอยากเป็นแม่
อยากเป็นแม่นางไอ ผาแดงวันนี้หล่อไหมครับ
หล่อค่ะ หล่อมากๆเลยค่ะ
อันนี้แม่พี่เลขาเอากินหนมไปนิดๆหน่อยๆ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเอาคุณยาย ครับข่าวแรงข่าวแรง
ขอบคุณค่ะ
กิมมิกเล็กๆน้อยๆนะทุกคนมันเป็นแบบ สินน้ำใจพี่ดิวน่ารักน่ารักเหมือนแรงไม่หาบุ้งหมอลำเนาะ
เขาคือว่าบ่มี
เอามี
แม่ก่อนคือว่าบ่มีสัน
บอก
อืมเพื่อนก็มีมนแคน
ใจเกินร้อยไง เหรอ
อ๋อใจเกินร้อยอยู่บ้าน
ฝากกดติดตามผาแดงคนนี้ด้วยนะครับทุกคนปีหน้า ผาแดงคนนี้จะไปที่ไหน ให้ติดต่อมานะครับ
ค่ะ
คอมเมนต์ว่าอยากให้พี่ดิวไปที่ไหนให้ติดต่อมานะ ไม่รับค่าตัวนะครับเพราะว่าไปเนี่ยก็แบบไปทำเอาแบบเขาเรียกว่าจิตอาสาแล้วก็เหตุบุญเหตุทานพี่น้องพี่ดิวไม่ได้รับไม่เอาค่าตัวเอาอย่างเดียวครับมาเหตุบุญน้ำกัน ปีหน้าอยากให้พี่ดิวไปใส่คอมเมนต์ไว้ใครเม้นโดนใจนะขอแค่ขนมจีนแค่หม้อเดียวผาแดงคนนี้ก็ไปได้ ฮักเด้อเดี๋ยวไป เอาอัน นี่ไป ถิ่ม ขอบคุณครับเอาขยะไปทิ้งก่อนขอบคุณนะตัดคลิปได้แล้วเดี๋ยวคนรู้ว่าผาแดงจน โอ้โห
ผาแดง
นี่ได้บั้งไฟแล้ว อ้าวทุกคนพูดพร้อมกันว่าผาแดงนางไอ่ หนึ่ง สอง สาม
ผาแดงนางไอ่
เย้ โอ้ ความสุขเล็กๆนะครับ อันนี้คุณแม่ผาแดงนะครับ ก็วันนี้มีความสุขป่ะแม่
ค่ะ
วันนี้คนเยอะมากแล้วก็แบบ
ใช่
แฮปปี้มากๆเลย เด็กๆมานี่เร็ว มานี่ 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 มา โอเค ผาแดงรุ่นต่อไป นางไอ่รุ่นต่อไปนะครับ ก็จะอยู่ที่นี่นะครับ ทุกคนก็ฝากติดตามคลิปน่ารักน่ารักจากพี่ดิวด้วยนะครับ ปีหน้าเจอกัน ผาแดงนางไอ่ หนึ่ง สอง สาม
ผาแดงนางไอ่
บ๊ายบาย พี่ทีมช่างแต่งหน้ากลับแล้ว เจอกัน อันนี้ผาแดงนางไอ่ไหมครับ ปีหน้าเจอกัน ผาแดงนางไอ่ เย้ มีความสุขมากครับ แฮปปี้นะ เดินทางปลอดภัยนะครับ
ปลอดภัยค่ะ
เจอกัน เจอกันใหม่นะครับ
โอเค
เอาอะไรมาลูก มีคนเอาของมาให้แม่เรียบ อันนี้ผาแดงนางไอ่
ผาแดงนางไอ่มาแล้วค่ะ
อันนี้ตัวโตหน่อยอ่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ ตั้งใจเรียนนะลูก
เฮียนใด
ตั้งใจเรียนนะ อันนี้ห้ามเกเร คนนี้ให้ตั้งใจเรียน
หาไปส่งบอก
คนนี้ให้เติบโตมาเป็นเศรษฐี คนนี้อยากเป็นเศรษฐีไหมครับ โอ้ คนนี้เขาอยากเป็นเศรษฐี ความใฝ่ฝันเขาคืออยากเป็นเศรษฐี ห้ามดื้อนะ ดื้อไหม ไม่ดื้อนะครับ วันนี้หนูก็ขอให้อย่าดื้อนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ โอเคไหมคะ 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 โอเค ไปเจอกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แต่บอกก่อนนะ เม้นต์มา อยากให้ผาแดงคนนี้ไปจังหวัดอะไร อำเภออะไร คอมเมนต์มานะ ไม่รับค่าตัวจริงๆ ไม่เอา ขนมจีนหม้อเดียว แล้วต้องเป็นขนมจีนน้ำยาตีนไก่ของพี่ดิวธีรภัทร เจอกันนะครับ ขอให้ฮักเฮาสูงขึ้นคือจั่งบั้งไฟ ให้ความฮักผาแดงนางไอ่ สูงยิ่งขึ้นไป คือบั้งไฟล้าน เอาปานนั้นบ่อ้าย สัญญาไว้หลาย ย้านอ้ายลืมมัน ขอเพียงอ้ายอย่าแปรผัน ผู้หญิงบ้านๆ ยังถ้ารอพี่ ขอบคุณครับ